สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา เปิดมีดนะครับ ราคาพิเศษ สำหรับปีใหม่นี้นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นเหล็กเทียบเกรด 80 CRV นะครับ เล่มนี้ซุป 9 เล่มนี้เทียบเกรด 80 CRV อิเนบ เล่มนี้แคมป์นะครับ เล่มนี้อิเนบฟูลแทง เล่มนี้เป็น SUJ2 นะครับ เล่มนี้ก็เป็นมีดแคมป์เหมือนกัน ก็ให้ทุกท่านลองดูนะครับ ว่าทุกท่าน ชื่นชอบเล่มไหนนะครับ เราก็มาชมใบมีดกันนะครับ เล่มนี้เป็นสเปคแข่งขันนะครับ 11 นิ้ว นี่นะครับ ด้ามไม้พยุงกาดนิ้วทองเหลืองนะครับ ราคา ปกติสั่งทำนะครับ 5,800 อันนี้เป็น SUP9 นะครับ 11 นิ้วเหมือนกันตอกลายสวยงามปอกคอพระพิฆเนศนะครับ เล่มนี้ 6,500 นะครับ ปกติ เล่มนี้มีดแคมป์นะครับ พร้อมซองหนังสวยงามนะครับ ด้ามพยูง ขนาด 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้ ปกติ 4,800 นะครับ เล่มนี้ปกติ 3,800 นะครับ ด้ามไม้สวยงามมาก SUP9 นะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้ขนาด 11 นิ้วนะครับ เหล็ก SUJ2 กาดนิ้วทองเหลืองนะครับ ด้ามไม้สาทร มาพร้อมซองหนังนะครับ สวยงามเย็บมือนะครับ มีที่ร้อยเข็มขัด เล่มนี้ 6,800 แคมป์นี่ 3,800 นี่นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ก็ ผมจะพิเศษให้นะครับ ลดไปเล่มละ 1,000 บาทนะครับผม สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ชื่นชอบเล่มไหนก็ ลองดูนะครับผม